ยินดีต้อนรับสู่เต๋ามีแหด FPL ครับ ก็วันนี้จะมานำเสนอตัวผู้เล่นครับที่จะเป็น สิบห้า ตัวที่ที่จะใช้ในการเล่น FPL ของฤดูกาลนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า สิบห้า ตัวของผมจะเป็นใครกันบ้าง แล้วก็จะโดนใจของเพื่อนๆกันหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ก็สำหรับคนที่ไม่รู้ครับ ก็ล็อกอินก่อนให้เรียบร้อยครับ แล้วก็มาเข้าที่นี่ครับ Squad Selection ครับ เลือกเข้าไปเลย แล้วเราก็จะได้จัดตัวกัน สิบห้า คน มีงบอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านครับ ก็มาเริ่มกันที่ตำแหน่งแรกเลยดีกว่าครับ ก็เป็นตำแหน่งโกนะครับ สำหรับโกนี่ ผมก็จะ อิงตามกับฤดูกาลที่แล้วเลยครับ ก็ จะเป็นอาริซงครับ เพราะว่าเขามีสถิติของฤดูกาลที่แล้วเยอะที่สุดเลยครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คะแนนครับ แล้วก็จริงๆเขาเคยมีประตูด้วย ผมก็เลยเอามาเผื่อว่าจะมีเขายิงประตูได้อีกสักครั้งหนึ่งจะได้เบิ้ลคะแนนไปครับ แล้วก็โกอีกคนนึงครับ ผมจะใช้เป็น เอาเป็นนี่นะครับ พิกฟอร์ดครับ ฤดูกาลที่แล้วเขาอาจจะแบบผลงานกับทีมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็ยังเซฟอยู่เรื่อยๆ แล้วผมเชื่อว่าฤดูกาลนี้ครับ เอเวอร์ตันจะ กลับมาดีเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องหนีตกชั้นเหมือนฤดูกาลที่แล้วครับ ด้วยกุนซือคนใหม่ของเขาครับ ก็แฟรงค์แลมพาร์ดครับ มีประสบการณ์กับเชลซีมาก่อน ก็น่าจะ ใช้ได้อยู่ แล้วก็มาเริ่มที่ตำแหน่งกองหลังคนแรกเลยครับ คนแรกนี่ผมต้อง เลือกเขาเลยครับ อเล็กซานเดอร์ เทนนาโนครับ คงไม่ต้องคิดมากครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นกองหลังที่สามารถทำประตูได้ แล้วก็มีแอสซิสต์บ่อยๆครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เสียประตูยากอยู่แล้วด้วยครับ ก็จะใช้เป็น แนวรับสองตัวนี้เป็นจากลิเวอร์พูลเลยครับ แล้วก็มาที่กองหลังอีกตัวหนึ่งครับ ก็เหมือนเดิมครับ เป็น เจากันเซโลครับ ก็เป็นสไตล์เดียวกับเทนอาโนเลยครับ แต่ว่ากันเซโลนี่จะเป็น เป็นตัวที่ไม่ได้เล่น set piece ครับ แต่ว่าอาโนจะเล่น set piece ด้วย อาโนนี่จะได้เปรียบอยู่ครับ แต่ก็ราคาค่อนข้างแรงครับ เจ็ดจุดห้า กันเซโล เจ็ดจุดศูนย์ ครับ แล้วอีกตัวหนึ่งครับ ก็จะเป็น นี่ครับ ลิสเจมครับ ก็เป็นสไตล์เดียวกับสองตัวที่กล่าวมาข้างข้างต้นเลยครับ ก็จะเป็นสไตล์ที่แบบเกมรับของทีมเหนียว แล้วก็มีเกมบุกที่ดีครับ ผมจะเน้นกองหลังที่เป็นตัวแพงๆ แล้วก็ทำประตูได้ เพราะว่ามีโอกาสที่จะได้ clean sheet ด้วย แล้วก็สามารถทำประตูได้ ก็จะได้คะแนนเบิ้ลกันไปครับ ก็จะเน้นไปที่กองหลัง แพงๆซะมากกว่า แล้วก็มาที่ตำแหน่งกองหลังคนที่สี่ครับ คิดว่าจะเอาเป็นตัวที่ เป็นสไตล์คล้ายๆกับอเล็กซานเดอร์ เทนอาโนครับ ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นตัวทำเป็นตัวเล่นลูกนิ่งของทีมนะครับ ทิปเปียครับ ทิปเปีย ทิปเปียอยู่ไหน งั้นเราเปลี่ยนเป็น ตามราคาก่อนครับ ถ้าตามราคานี่ก็ ทิปเปียน่าจะอยู่เห็นอยู่ใกล้ๆอยู่ครับ อ่ะมาแล้วครับ นี่ครับ ทิปเปีย ก็ทริปเปียร์ก็จะเป็นสไตล์กองหลังที่เล่น ลูกนิ่งครับ เป็นอะไรที่ผมชอบอยู่แล้ว เพราะว่า มีโอกาสที่จะทำคะแนนเพิ่มนอกจากได้ clean sheet ด้วยครับ แล้วก็กองหลังตัวสุดท้าย กองหลังตัวสุดท้ายนี้ผมจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ครับ อาจจะเป็น เป็นเรียกว่าตัวสำรองไว้สำหรับ สี่ สี่คนนี้เจอกันครับ ก็ จะเลือกเป็น ตัวกลางๆแล้วกันครับ ไม่ได้เอียงไปทางทีมไหนแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น เบนไวท์ครับ เพราะว่าคิดว่า เบนไวท์ อยู่ทีมที่เรียกว่า ค่อนข้างใหญ่ก็ได้ครับ แล้วก็ ปีนี้เขาน่าจะมาเล่นแบ็คขวาครับ เพราะว่าการมาของ การกลับมาจากยืมตัวของซาลีบาครับ น่าจะเล่นเป็นเซนเตอร์คู่กับ กาเบรียลมากันเยสครับ แล้วก็จะขยับเบนไวท์ออกมาแบ็คขวาครับ แล้วก็น่าจะแย่งตำแหน่งกับโทมิยาสุครับ แต่ว่าคิดว่าโทมิยาสุน่าจะเป็นสำรองก่อนครับ เพราะว่า ร่างกายสภาพคล่องค่อนข้างไม่สมบูรณ์ครับ ก็เลยเลือกเป็นเบนไวท์ไปก่อน อ่าแล้วครับ ก็แผงหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็มาต่อที่ ตำแหน่งกองกลางคนแรกครับ กองกลางคนแรกนี่ ก็ ไม่ต้องเสิร์ฟครับ ใช้ กองกลางที่แบบทำคะแนนได้แบบสูงที่สุดตลอดกาลของแฟนตาซีไปเลยครับ ซาร่าครับ ตัวนี้ต้องลงทุนจริงๆครับ เพราะว่าเขาทำคะแนนได้เยอะทุกซีซั่นจริงๆครับ ส่วนมากตัวที่ผมเลือกทั้งกองกลางกองหน้าเนี่ยจะ เน้นไปที่ตัวที่ทำทำประตูได้แล้วก็สามารถมีฟรีคิก มียิงจุดโทษอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ซาร่านี่ก็มีครบทุกอย่างเลยครับ ทั้งทำประตูได้ในเกม ยิงฟรีคิก แล้วก็ยิงจุดโทษด้วยครับ อ่าแล้วคนต่อไปครับ ก็จะเป็นจริงๆก็ ลังเลอยู่ครับว่าอยากได้เป็นมาร์ติเนลลี่หรือว่าโอเดกาดแต่ขอเลือกเป็นมาร์ติเนลลี่ไปก่อนครับ เพราะว่า ดูจากฟอร์ม pre-season ของมาร์ติเนลลี่นี่ครับ สามารถสร้างสรรค์เกมและส่งลูกแอสซิสต์สวยๆให้เพื่อนได้หลายครั้งอยู่ครับ คิดว่ามีโอกาสทำแอสซิสต์เยอะ แล้วก็ เป็นความชอบส่วนตัวเลยครับ แล้วก็นี่ครับ เจมส์ วอร์ดพาวครับ ก็เป็นตัวที่ ถึงแม้ในเกมจะทำประตูได้ไม่เยอะครับ แต่ว่าลูก set piece ของเขาเนี่ยครับ เป็นตัวที่เป็นทีเด็ดของเขาเลย แล้วก็ ยังมี ได้ยิงจุดโทษด้วยครับ ก็เลยแบบ จะเน้นไปที่ตัวพวกนี้ดีกว่า แล้วก็จริงๆเขาก็เป็นคนที่ทำคะแนนได้ค่อนข้างสูงครับ ถือว่าติดหนึ่งในสิบของ FPL ครั้งที่แล้วครับ แล้วก็มาที่คนต่อไปครับ คนต่อไปนี่ จริงๆผมรู้สึกว่ากองกลางผม ก็ ไม่ได้แบบ เป็นตัวเด่นอะไรครับ เพราะว่าไปลงทุนกับกองหลังซะเยอะ แต่ว่าก็มีทีเด็ดของแต่ละคนครับ และคนต่อไปก็เป็นนี่ครับ เรียนโดทอสซาครับ ตัวนี้ก็ เหมือนจะ อยู่ทีมทีมเล็กครับ แต่ว่าสามารถทำประตูได้ แล้วก็แอสซิสต์ให้เพื่อนได้บ่อยๆครับ ดูจากคะแนนฤดูกาลที่แล้วก็ได้ไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ประตูครับ เอ้ย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนนครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่ใน นักเตะที่ราคาแบบไม่แรงอย่างนี้ครับ คนสุดท้ายในแผงกองกลางครับ ผม เลือกเป็นนักเตะใหม่ของ เอเวอร์ตันครับ นั่นก็คือเดไวท์แม็กนิวครับ เดไวท์แม็กนิวนี่ เพิ่งย้ายมาครับ แต่ว่า ใน pre-season เขาสามารถทำประตูได้แล้ว แล้วก็ ผมคิดว่าตัวเนี้ย ตอนอยู่ เบอร์ลี่เนี่ยถือว่าเป็นเดอะแบกของทีมเลย ถึงแม้จะทำประตูไม่ได้ฤดูกาลที่แล้วทำได้หรือเปล่า ลองเช็คดูก่อนครับ ฤดูกาลที่แล้วทำแอสซิสต์ไปแค่หนึ่งประตูครับ คิดว่าพอย้ายมาอยู่เอเวอร์ตันครับ จะมีแบบเพื่อนเพื่อนร่วมทีมที่คอยสนับสนุนครับ เยอะก็จะต่างจาก เบอร์ลี่ครับที่แบบแนวรุกยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ ผมก็เลยเลือกเป็นตัวนี้ครับ เดอะไวท์แม็กนิวครับ แต่ความจริงก็ถ้าเกิดในราคานี้แล้วแต่คนที่ชอบก็ได้ครับ เพราะว่าก็ยังมีกอร์ดอนครับที่แบบน่าสนใจเหมือนกัน กอร์ดอนนี่ก็เป็นตัวเปิดฟรีคิกของเอเวอร์ตันหลักๆอยู่ครับ ก็ ใครที่ชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นได้เลยนะครับ แต่ของผมจะเลือกเป็น แม็กนิวครับ เพราะว่าชอบส่วนตัวครับ มีความคล้ายกับ เมซุตโอซิลครับ ตัวนี้ แล้วก็กองหน้าครับ เรียกว่า คนนี้ ใครๆก็มีครับ แล้วก็ถือว่าเป็นประสบเป็น เป็นนักเตะ ประวัติศาสตร์ของแฟนตาซีเลยครับ ที่แบบมีคนเลือกเยอะที่สุดครับ นั่นก็คือ กาเบรียลเฮซุสครับ มาดูครับว่า มีคนเลือกเขาไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ดูครับ ทั้งหมด เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เรียกว่าเป็นกองหน้าที่ฟอร์มร้อนแรงมากในตอนนี้ของอาร์เซนอลครับ แล้วก็ยิงประตูได้ เกือบจะทุกนัดครับ ถ้าจะไม่ผิดก็ อุ่นเครื่องไปทั้งหมด ห้า นัด ก็ยิงไปประมาณ หก ลูกครับ แล้วก็มีแอสซิสต์ด้วยครับ เรียกว่า เฉลี่ยก็ยิงนัดละลูกครับ แต่ต้องรอดูในผลงานในพรีเมียร์ลีกด้วยครับ ว่าจะยิงได้เยอะแค่ไหน แล้วก็มากองหน้าอีกตัวหนึ่งครับ มิโตวิชครับ อเล็กซานเดอร์ มิโตวิช ก็เป็นกองหน้าของฟูลแลมครับ ที่เพิ่งเลื่อนชั้นมาจาก แชมเปี้ยนชิพครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวเก่งของผมตั้งแต่ตอน ซีซั่น สองพันสิบแปด สิบเก้า แล้วครับ ยิงในพรีเมียร์ลีกก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ แต่ว่า ฤดูกาลที่แล้วครับ ในแชมเปี้ยนชิพครับ เขายิงไปทั้งหมด สี่สิบ ประตูครับ สี่สิบ กว่าดีกว่า เรียกว่า สี่สิบ กว่าจะไม่ได้ว่า สี่สิบ เท่าไหร่ แล้วก็ยังเป็นคนที่ รับหน้าที่สังหารจุดโทษด้วย ซึ่งเป็น ตัวที่ผมชอบครับ ถ้ามียิงจุดโทษนี้จะ ชอบเป็นพิเศษ ถึงแม้ว่าคู่หูของเขาครับจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลแล้ว แต่ว่าผมก็ยังเชื่อว่า มิโตวิชก็ยังมีทีเด็ดอยู่ครับ แล้วก็กองหน้าอีกคนหนึ่งครับ ตอนนี้เหลือตังค์อยู่ แปด ล้านครับ ก็ถือว่ายังมีงบประมาณพอใช้ได้อยู่ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า แปด ล้านเนี่ย จะซื้อใครได้บ้าง ปึ๊บ อืม แปด ล้านนี่ตัวก็ยังดีอยู่นะครับ ก็ถ้าดูจากตามนี้ก็ ความจริงเล็งไว้ว่าเป็นคาเวตเลวินครับ แต่ว่าเจ็บอีกแล้ว ก็คงต้องปล่อยไปก่อน ถ้าให้ดูในราคา แปด ล้านที่น่าสนใจตอนนี้ก็ฟีโน่นี่จะคุ้มราคาเลยครับ เพราะว่าได้ แปด ล้านพอดี แล้วก็วัตกินก็น่า แต่ว่าวัตกินจะเป็นกองหน้าที่ทำประตูในเกมอย่างเดียว จะไม่ได้ยิงจุดโทษครับ ก็ผมจะตัดไปก่อน แบมฟอร์ดนี่ก็ทำได้ทั้งประตูในในเกมแล้วก็ทั้งยิงจุดโทษด้วย ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แล้วก็วิลสันนี่ก็เหมือนกันครับ ผมคิดว่าจะเลือกเป็นแบมฟอร์ดหรือวิลสันครับ แต่ว่าถ้าให้เลือกจริงๆ คงเลือกเป็นวิลสันดีกว่าครับ เพราะว่าตอนนี้ทีมเขากำลังมาครับ แล้วก็ไปเช็คดูหน่อยว่าโปรแกรมเขาหนักแค่ไหน ก็โปรแกรมของนิวคาสเซิลก็ถือว่าไม่หนักมากครับใน ห้า นัดแรก แต่ว่าถ้าหนักก็หนักหนักเลย เรียกว่าหนักหนัก เจอแมนซีครับ นัดสามครับ นัดห้าเจอกับลิเวอร์พูลครับ โอ้โห ยังหนัก แต่ว่าเราอาจจะสลับกันลงกับของมิโตวิชก็ได้ครับ เพราะว่ามิโตวิชนัดที่สามเจอเบรนท์ฟอร์ดครับ แล้วก็นัดที่ห้าเจอไบรตัน ก็อาจจะมีโอกาสยิงได้อยู่ครับ เพราะว่านัดหนึ่งก็น่าจะยิงไม่ได้ แล้วนัดสี่นี่ยิงไม่ได้แน่นอนครับ เพราะว่าเจออาร์เซนอล โอเคครับ ก็ทีมก็ได้ประมาณนี้ ก็จะเหลือ ห้าแสน เนี่ยครับ เราสามารถไปเพิ่มตำแหน่งไหนก็ได้อีกคนหนึ่งเลยนะครับ ก็ถ้าจะให้ไล่ทีละตำแหน่งก็ถ้าเหลือ ห้าแสน ว่าจะเอาใครดีนะครับ ก็เริ่มจากโกเลยแล้วกันครับ พิกฟอร์ดอยู่นี่ก็ สี่จุดห้า ครับ ถ้าเกิดเอาโกที่อยู่ในราคา ห้า ล้าน ก็จะมีประมาณนี้ครับ แรมส์เดล มาร์ติเนส เมนดี้ ชไมเคิลนี่ย้ายไปแล้วครับ เนเกอา โป๊ป ความจริงก็เป็นใครก็ได้ครับ น่าสนทั้งนั้น ก็ดูกันที่โปรแกรมดีกว่าว่าใครน่าจะโอเคสุด ถ้าดูตอนนี้ก็น่าจะเป็น มาร์ติเนสครับที่น่าสนใจสุด ก็โปรแกรมสามนัดแรกก็เบาๆครับ มีเวสต์แฮมนี่ก็ปานกลางครับ ก็ถ้าให้เปลี่ยนก็คงเลือกเป็นมาร์ติเนสครับ แต่ว่าตำแหน่งนี้ผมไม่เปลี่ยนดีกว่า เลือกเป็นเลือกเป็นพิกฟอร์ดเหมือนเดิมครับ แล้วก็กองหลังถ้าให้เลือกเปลี่ยนคนหนึ่งผมคงเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นไว้ครับ แล้วมาดูกองหลังที่ราคา ห้า ล้านกันบ้างครับว่ามีใครน่าสนใจบ้าง ส่วนมากกองหลังก็จะราคา ห้า ล้านครับ ก็มีน่าสนใจเยอะเลยครับ เรียกว่าเป็นความชอบส่วนตัวก็ได้ครับ น่าจะเลือกเป็น ซินเชนโกครับ เพราะว่า เป็นกองหลังที่ เพิ่มมิติให้กับอาร์เซนอลค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ เพราะว่าจังหวะรุกนี่เขาจะเหมือนกับขึ้นไปเล่นเป็นกองกลางเลยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกมิติหนึ่งของ อาร์เซนอลที่ได้เข้าเข้ามาครับ แต่ว่า ผมก็ยังคงใช้เบนไว้เหมือนเดิมครับ เพราะว่า จะ อยากเอาไปปรับที่ตำแหน่งตำแหน่งอื่นมากกว่าครับ ก็มาดูที่กองกลางนะครับ กองกลางถ้าเกิดถ้าตีว่าได้งบมาสักเจ็ดล้านแล้วกันครับ ผมจะดูเพิ่มที่ตอสซาหรือว่าแม็กนิวครับ ว่าจะเอา ไปเปลี่ยนที่ใครดี ก็มาดูที่ราคาเจ็ดล้านกัน ว่ามีใครน่าสนใจ เจ็ดล้านความจริงก็มีคูตี้นี่ก็น่าสนครับ คูตี้ซาฮาเนี่ยนะครับ คูตี้ซาฮา โอ้มีแต่ตำแหน่งมีแต่คนที่น่าสนใจนะครับ ก็ถ้าดูถ้าดูที่ชอบตอนนี้ก็น่าจะเป็นซาฮาครับ เพราะว่า เป็นคนสังหารจุดโทษด้วยครับ แล้วก็ยิงในเกมได้ค่อนข้างเยอะด้วยครับ แต่ว่าโปรแกรมนั้น เรียกว่าหนัก หนักเลย นัดแรกก็เจออาร์เซนอล นัดสองลิเวอร์พูล นัดสี่แมนซีครับ จะมีที่แบบสูสีก็จะเป็นเจอวิลล่ากับ เบรนท์ฟอร์ดครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แต่ว่า เจอเกมหนักไปหน่อยครับ ก็ ผมจะมองไปที่ ดูมองไปที่สองคนนี้ครับ เป็นกรีลิชกับแบร์นาโดครับ กรีลิชนี่ก็ ยัง ฟอร์มยังไม่ดีเหมือนกับตอนอยู่วิลล่าครับ ก็เลยแบบ ยังไม่ชัวร์ว่าจะได้ลงตัวจริงเปล่าครับ ก็ถ้าให้เลือกเทียบกับแบร์นาโดก็คงต้องเลือกแบร์นาโดดีกว่า อืม ถือว่าเป็น เป็นราคาที่น่า เอาเข้าทีมครับ แล้วก็คูตี้ คูตินโญ่นี่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าในสามแมตช์แรกนี่เขาเจอทีมที่ เรียกว่า สูสีและอาจจะเหนือกว่านิดนึงด้วยครับ ก็ถ้า ถ้าจะเพิ่มก็ผมว่าเออคูตินโญ่ก็น่าสน แต่ลองเทียบกับตอสซากันครับว่า ตอสซานี่ก็ จะมา เบาๆออกในนัดหลังๆครับ นัดแรกก็เจอแมนยูก็ น่าจะยากอยู่ครับ น่าจะเอาตอสซาออกครับ แต่ว่า แล้วก็เอาคูตี้ลงแทน แต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อนครับว่ากองหน้านี่มีคนไหนที่แบบน่าสนใจอีกบ้าง กองหน้าถ้าจะแทนผมก็จะใช้แทนมิโตวิชหรือวิลสันครับ ก็จะดูที่ราคาสักแปดล้านแล้วกัน อืม กองหน้า ราคาแปดล้าน ก็เป็นงบเดียวกับที่ผมเลือกวิลสันมาครับ ก็ ถ้าให้เลือกคงเลือกแทนมิโตวิชดีกว่าครับ เพราะว่าในราคา เจ็ดจุดห้า ถึง แปด ล้านเนี่ยผมเลือกเป็นวิลสันไปแล้ว งั้นถ้าเกิดจะแทนก็คงจะแทนที่ตำแหน่ง ราคา เจ็ด ล้านครับ ก็จะมี พวกนี้ครับ ก็ถ้าในราคา เจ็ด ล้านนี่จะมีคนที่น่าสนใจก็คงจะเป็นโทนี่ครับ โทนี่ก็ ยิงประตูให้เบรนท์ฟอร์ดค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ยังเป็นคนจุดสังหารจุดโทษของทีมด้วยครับ ฤดูกาลที่แล้วทำไปได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แต้มครับ ยิงไป สิบสอง ประตู ห้า แอสซิสต์ก็ถือว่า เยอะมากครับ เป็นฤดูกาลแรกที่ดีเลยครับ แล้วก็ยังมีมาเชียลอีกตัวหนึ่งครับ มาเชียลนี่ก็เกม อุ่นเครื่องนี่เขาทำได้ดีมากครับ ก็ยิงได้เยอะ ยิงได้เรื่อยๆ แต่ว่า ก็ต้องดูผลงานในลีกอีกทีครับว่าจะโชว์ฟอร์มได้ไหม แต่ว่าผมก็จะเลือกที่ชัวร์ๆไว้ก่อนครับ ก็คงเป็นอีวานโทนี่ เพราะฉะนั้น ผมขอสลับเป็น โทนี่แทนมิโตวิชไปเลยครับ เพื่อจะให้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ล้านครับ ใช้ครบเลย ก็จะได้ทีมเป็นประมาณนี้ครับ ก็พอจัดเสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยวเรามาจัดวางตำแหน่งกันดีกว่าครับว่านัดแรกเกม week แรกเราจะใช้ใครเล่นตำแหน่งไหนกันดี ใครจะเป็นสำรองใครเป็นตัวจริงครับ มาดูกันครับ ก็อย่าลืมกดนี่นะครับ Enter Squad ครับ อ่าแล้วครับ แล้วก็มาถึงหน้าจัดทีมแล้วครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่จะลง ว่าจะเอาใครลงกันบ้างครับ ก็ตำแหน่งแรกครับ ผมก็ตามนี้เลยครับ เป็นอาริซงครับ เพราะว่าพิกฟอร์ดก็เจอเชลซีก็ค่อนข้างหนักครับ เอาเป็นพิกเอาเป็นอาริซงดีกว่าครับ เพราะว่าเจอกับฟูลแลมก็ มีโอกาสได้ clean sheet ครับ แล้วก็กองหลังก็ สตาร์ทด้วยอาโน กันเซโล รีสเจมครับ แล้วก็ทิปเปีย นัดนี้ผมจะเลือกไม่ส่ง ผู้เล่นของเอเวอร์ตันลงเลยครับ เพราะว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างหนักครับ ก็เลยจะเลือกเป็นให้เจมลงแทนไป ทิปเปียก็เจอน้องใหม่ครับ Nottingham Forest ก็นิวคาสเซิลน่าจะเก็บ clean sheet ได้อยู่ครับ ตำแหน่งกองกลางก็จะเป็น โมซาร่าครับ ตัวนี้ต้องลงแน่นอนของผม แล้วก็ มาร์ติเนลลี่ตามนี้เลยครับ วอร์ดพาวนี่ผมว่าจะเปลี่ยนออกไปหน่อยครับ เปลี่ยนวอร์ดพาวออกแล้วก็จะเอา วิลสันลงมาแทนครับ ก็จะเป็น โอ้แต่กองกลางก็ มีตอสซาที่เจอแมนยูด้วยครับ ก็ ผมจะเปลี่ยนเป็นหลังห้าอะไรกันได้ไหม เล่นหลังห้าเลยครับ week แรก แล้วก็จะใช้กองกลางเป็น ซาร่าคู่กับ มาร์ติเนลลี่ครับ แล้วในส่วนของกองหน้าก็ นี่เลยครับวิลสัน กาเบรียลเฮซุส แล้วก็อีวานโทนี่ครับ ส่วนสำรองคนแรก ผมก็เลือกเป็น ตามนี้เลยครับ ตอสซาครับขยับวอร์ดพาวมาเป็นที่สองแล้วกันครับ ก็จะเป็นตามนี้ครับ กัปตันทีม week นี้ผมก็ให้กับเขาเลยครับ ซาร่าครับ คิดว่านัดนี้ต้องยิงแน่ครับ ไม่น่าพลาด แล้วก็รองกัปตันก็ กาเบรียลเฮซุสครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับทีมของผมครับ เต๋ามีแหด FPL ครับ มาลองดูกันครับว่า week นี้จะได้กันกี่คะแนนครับ ใครที่ยังไม่จัดก็มีเวลาถึงวันเสาร์ที่ หก ครับ ตอนเที่ยงคืนครึ่ง แต่ วันเสาร์นี่คือหมายถึงว่าเป็นคืนวันที่ห้านะครับ คืนวันศุกร์ตอนเที่ยงคืนครึ่งครับ อย่าลืมจัดกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะ โดนเพื่อนๆทิ้ง ทิ้งห่างกันไปครับ ก็ สำหรับวันนี้ครับ เต๋ามีแหด FPL ครับ ก็ขอ จบลงเพียงเท่านี้ครับ ก็ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ